สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอกล่าวถึงประวัติหลวงปู่สุดแห่งวัดกาหลงสำหรับประวัติหลวงปู่สุดพื้นเพเดิมท่านไม่ใช่คนพื้นที่มหาชัย แต่ท่านเป็นชาวอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดจากตระกูลชาวนา บิดาชื่อ นายมาก มารดาชื่อ นางอ่อนศรี เกิดวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับวันพุธ คือหนึ่งค่ำ เดือนหกปีขาน บ้านคอใหญ่ ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้ามีพี่น้องสามคนต่อมาเมื่ออายุ สิบหก ปี หลวงปู่สุดได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ที่วัดกลางพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พระครูเมา เป็นพระอุปัชฌาย์ต่อมาได้เป็นพระอาจารย์องค์สำคัญที่หลวงปู่สุดให้ความเคารพนับถืออย่างมาก ก่อนหน้าที่จะบวชเณร หลวงปู่สุดได้รับวิทยาฐานะสำเร็จชั้นประถมปีที่สามจากโรงเรียนวัดคำหยาด ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด บวชเณรได้ระยะหนึ่ง หลวงปู่สุดก็เดินทางรอนแรมจากร้อยเอ็ดมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพเพื่อแสวงหาความรู้ทางธรรมจากสำนักเรียนในกรุงเทพเข้าใจว่าหลวงปู่สุดคงจะมาบวชเป็นพระที่วัดกาหลงนี่เอง ทั้งนี้เพราะในพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อายุได้ สามสิบหก สอบได้นักธรรมชั้นเอก สำนักเรียนวัดกาหลงสำหรับครูบาอาจารย์ของหลวงปู่สุดนั้น เท่าที่มีข้อมูลชัดเจน ระบุไว้ว่ามี อาทิหลวงปู่เมา วัดกลางพนมไพร หรือวัดกลางอุดมเวท อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ในปัจจุบัน เป็นพระอุปัชฌาย์ที่บวชให้หลวงปู่สุดในสมัยตอนเป็นเณร หลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ และมีการกล่าวกันว่า สำหรับหลวงพ่อรุ่ง ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงปู่สุดเป็นเจ้าคณะตำบล หลวงพ่อรุ่งได้จัดทำเหรียญรุ่นแรกของท่านหลวงปู่สุดก็ได้อยู่ในการร่วมสร้างเหรียญนี้ด้วยเช่นกันหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อม ซึ่งเป็นพระที่หลวงปู่สุดนับถือมากเป็นต้น หลวงปู่สุดท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย รักสันโดษมีความเป็นอยู่เรียบง่าย ยึดพรหมวิหาร และสังคหวัตถุธรรมเป็นหลักปฏิบัติ ได้บำเพ็ญศาสนกิจ อันเป็นหิตานุหิต ประโยชน์เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความวัฒนาสถาพรแก่พระพุทธศาสนา และปวงชนอย่างแท้จริง พศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้อาพาธด้วยโรคโพรงจมูกอักเสบได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรสาครหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วได้กลับมาปฏิบัติศาสนกิจตามปกติวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่สุดท่านได้อาพาธด้วยโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้เข้าพักรักษาตัวและทำการผ่าตัดกระเพาะที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลกรุงเทพหลังจากออกจากโรงพยาบาลเปาโลแล้วได้กลับมาปฏิบัติศาสนกิจณวัดกาหลงตามปกติและเนื่องด้วยหลวงปู่สุดชราภาพมากสุขภาพไม่แข็งแรงร่างกายอ่อนเพลียเดินไม่สะดวกเจ็บออดออดแอดแอดเรื่อยมาจนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตรงกับวันขึ้นหกค่ำเดือนเก้าปีกุลเวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีหลวงปู่สุดก็ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบสิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี สาม เดือน แปด วัน